สมศักดิ์ซื้อบ้านเก่าราคาถูก แต่มีผีลุงอยู่ด้วย วันแรกจัดบ้าน ผีมาบ่นทันที "หนุ่ม ทำไมย้ายตู้มาไว้กลางห้องแบบนี้ มันขวางทางไปห้องน้ำ" ผียังต้องไปห้องน้ำเหรอครับ ไม่ต้อง แต่แกไม่มีมารยาทเลย ผีแก่อย่างข้ายังรู้จักเคารพพื้นที่ส่วนตัว สมศักดิ์งง เลยใส่หูฟัง ฟังเพลงเสียงดัง ผีโมโห เดี๋ยว เพลงนี้ดังไปแล้ว เพื่อนบ้านจะร้องทุกข์ แกเป็นเจ้าของบ้านใหม่ ควรสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ผีก็เป็นห่วงเพื่อนบ้านด้วยเหรอ แก ผีก็มีจิตสาธารณะนะ กว่าจะหาบ้านดีๆ มาให้ผีอยู่ ไม่อยากให้คุณค่าที่อยู่อาศัยตก สมศักดิ์หัวเราะ รู้สึกว่าผีคุณลุงน่ารักกว่าคนบางคนเสียอีก อย่างน้อยท่านยังเอาใจใส่สังคม ขอบคุณครับลุง ผมจะเป็นเจ้าของบ้านที่ดี เก่งแล้วลูก คืนนี้ลุงไปสวนกับเพื่อนๆ ผี มีอะไรก็มาถามได้นะ บางทีคนที่ตายแล้วยังมีความรับผิดชอบต่อสังคมกว่าคนที่ยังมีชีวิต